สวัสดีครับเพื่อนๆผมนันทพลมาเสือนะครับจากช่องฮัลโหลพาเพลินนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็นตัวสำคัญในการช่วยเพื่อนๆนะครับลดอาการขุ่นของน้ำนะครับแล้วก็ช่วยให้ปลาเนี่ยมีความสุขในตู้มากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือ เจ้านะครับกรองบนของเรานั่นเองกรองบนเนี่ยจะแตกต่างจากกรองแขวนข้างตู้นะครับกรองแขวนข้างตู้เนี่ยใช้สำหรับพวกตู้ไม้น้ำนะครับที่หรือว่ามีปลาเลี้ยงปลาขนาดเล็กนะครับแต่สำหรับเจ้ากรองบนตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถเลี้ยงปลาที่มีจำนวนเยอะหรือว่าพวกปลาทองได้นะครับอ่ะทีนี้เราจะใช้กรองบนเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก็คือในลักษณะที่ตู้เนี่ยมันมีลักษณะโล่งนะครับไม่ได้มีกรองเพชรนะครับในการช่วยนะครับเราก็จะใช้พวกกรองพวกนี้นะครับมาเสริมนะครับอ่ะกรองพวกนี้จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างรุ่นที่ผมใช้เนี่ยอ่าก็จะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ หนึ่งหกแปด เอ นะครับตัว อาร์ เอส หนึ่งหกแปด เอ นะครับอุปกรณ์ในนี้จะค่อนข้างมีมอเตอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับอ่าจะไม่เล็กเกินไปนะครับในการดึงน้ำนะครับอ่าเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกของเรานะครับก็คือจะเป็นตัว อาร์ เอส หนึ่งหกแปด เอ นี่นะครับก็จะคือจะสามารถดึงน้ำนะครับได้สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับอ่ะลักษณะของมันก็คือจะเป็นข้อต่อนี่จะมีสองหัวนะครับสองหัวเป็นลักษณะนี้ตัวนี้จะเป็นช่องลมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะดูดน้ำเข้าระบบนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับอธิบายไปแล้วนะครับตัวต่อมานะครับก็คือขายึดของเขานี่ก็คือขายึดเราก็จะเสียบแบบนี้นะครับขายึด อ่าเสียบแบบนี้นะครับอ่าจะเป็นลักษณะนี้ถอดได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นชิ้นอุปกรณ์นะครับที่จะอยู่ในช่องนะครับ อ่าอยู่ในช่องปิดตัวนั้นเลยก็ได้จะได้ไม่เปลืองแบต ตัวที่อยู่ในช่องนะครับก็จะเป็นนี่เลยก็จะมีไปด้วยหัวที่เปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับจะใช้ในกรณีแบบไหนก็คือแบบนี้นะฮะเสียบตัวด้านหน้านี้ครับก็จะเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับไม่ให้น้ำแบบว่าไปหมุนปลาแรงเกินไปนะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ตัวต่อมาก็คือตัวที่กันการดูดของปลานะครับโดยเฉพาะพวกปลาทองปลาหางยุงปลาสอดของเรานั่นเองเราอันนี้เราจะใช้นะครับก็จะเสียบแบบนี้นะครับ อ่าเสียบเข้าไปลักษณะนี้เลยอ่าเรียบร้อยแล้วตัวต่อมาก็คือตัวออกซิเจนนะครับอ่าเป็นสายออกซิเจนนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานในการเสียบนี้นะครับอ่าจะเสียบแบบนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็จะมีเขาจะมีขาล็อกด้วยเห็นไหมครับอ่าขาล็อกเราก็จะไปล็อกกับสายไฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขยับกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นท่อนะครับอ่าท่อตัวนี้เราจะเสียบรูไหนนะครับเราจะเสียบรูด้านนี้นะครับอ่าเราก็จะเสียบลงไป จะมีล็อกล็อกอยู่นะครับ ก็คือค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ดันเข้าไปนะครับ อ่า เข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวท่อนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือยางนะครับ ที่จะช่วยยึดตู้นะครับ อ่า ให้ท่อเนี่ยมันอยู่ด้านหลังของตู้กระจกของเรานั่นเอง เราก็จะใส่ลงไป อ่า ลูดลงไป ค่อยๆไปนะครับ อ่า ค่อยๆลูดไปนะครับ อ่า ค่อยๆ อืม อืม เอาไปอยู่ให้กึ่งกลางนะครับ ประมาณกึ่งกลางนะครับ เลยนะฮะ ให้อยู่กึ่งกลาง ต่อมาอุปกรณ์ด้านในอีกนะครับ ก็จะเป็นตัว จุกอุดนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าไอ้จุกอุดนี่นะครับ มีความสำคัญยังไงนะครับ ตัวนี้ห้ามหายนะครับ อ่า เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า ต่อปุ๊บ จะมีด้านด้านหนากับด้านกว้างนะครับ ก็จะเสียบลงอย่างนี้เลย นะครับ เสียบอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อีกนะครับ ก็คือ ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยสามารถเลื่อนได้เห็นไหมนี่เลื่อนตามขนาดตู้ได้นะครับ อ่า ชิ้นนี้จะใช้ตู้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ห้ามหายเหมือนกัน ก็คือท่อที่น้ำจะลงนะครับ เราก็จะใส่ลงไปตรงนี้เลยปุ๊บ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ที่จะกันไม่ให้หินเนี่ยมันตกลงสู่นี้หรือว่าใยกรองมันตกลงสู่นี้นะครับ อ่า เราก็จะใส่ไปปั๊บนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะใส่ตัวนี้ แล้วก็จะเอาท่อนะครับ มุดนะครับ แบบนี้เลย อ่า เราก็จะใส่นะครับ ค่อยๆ อ่า อ่า ค่อยๆใส่นะครับ เอาละ อ้าว ทีนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า เดี๋ยวเราแก้สายไฟก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อกสายไฟนะครับ อ่า เราก็จะล็อกปึ๊บ นะครับ ไล่อันนี้มานะครับ ให้อยู่ห่างๆหน่อยนะครับ อ่า อ่า เราก็จะ ลักษณะการใช้นะครับ ก็คือจะแบบนี้เลย อ่า แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาข้างนี้นะครับ อ่า ไว้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่า ไอตัวที่ล็อก ล็อกของเรานะครับ อ่า ลืมปึ๊บ นี่ ตัวปั๊มนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า เราจะใช้ด้านนี้ก็ได้นะครับ อ่า ด้านนี้ก็ได้ ปั๊บ ตอนนี้สายมันพันนะครับ เราก็หมุน อ่า หมุน หมุน หมุนมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหมุนมันนะครับ อ่า เราก็จะใส่ อ่า เราก็จะใส่นะครับ ด้านนี้เลย ลงไปนะครับ อ่า ไปก้นตู้เลยปึ๊บนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมในก้นตู้ของเรานะครับ อ่า ใส่ไปก้นตู้ปึ๊บนะครับ แล้วสายของเขานี่ก็จะพันขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ยางอุดแปะไว้นะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้ แล้วตรงนี้ก็จะหมุนนะครับ หมุน อ่า เห็นไหมหมุนปุ๊บ แล้วก็ให้ใส่ไว้แบบนี้เลย อ่า ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะล็อกไว้ด้านล่างนะครับ ใส่ปุ๊บ ทีนี้เราก็อุปกรณ์จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็จะเริ่มเสียบปลั๊กนะครับ อุปกรณ์เนี่ยก็จะเริ่มดูดน้ำนะครับ จากตัวปั๊มขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ น้ำเนี่ยก็จะไหลลักษณะนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ อ่า ไหลลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านในตู้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่า อ่ะ ไปข้างหน้า ถอดไอ้นี้ออกก็ได้ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าตอนนี้มันมีฟองออกมานะครับ มันจะมีฟองออก อ่า แต่นะครับ ลักษณะก็คือว่าตอนนี้ด้วยด้วยน้ำที่มันวนแบบนี้นะครับ มันจะแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยน้ำมันจะแรงนะครับ อยู่ในตู้นี้ อ่า เนี่ยน้ำมันจะแรงนะครับ น้องปลาเราจะเวียนหัวมากเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันจะแรงนะครับ อ่า ฉะนั้นวิธีการแก้นะครับ ไม่ให้น้ำมันแรงเกินไปแบบนี้นะครับ อ่า ไม่ให้น้ำมันแรงเกินไปแบบนี้ เห็นข้างล่างตู้ใช่ไหมอ่า ไม่ให้น้ำมันแรงเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมปู้ไม่ให้น้ำมันแรงก็คือเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็จะหยิบปั๊มขึ้นมานะครับ อ่า เพื่อนๆดูเลยนะครับ เราก็จะย้ายตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อย่างแรก เสร็จแล้วเราจะย้ายข้อต่อนี้นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ อ่า ให้มาอยู่ทางตรงทางเดียวเลย ส่วนตัวนี้ทำยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะมีตัวที่อุดนี่ เอามาอุดตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆ เบาๆนะครับ ไม่ต้องกดไปมากนะครับ เดี๋ยวหักนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอากลับลงไปใส่เหมือนเดิม อ่า เท่านี้นะครับ น้ำก็จะออกแค่ทางเดียวนะครับ แต่เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วปริมาณน้ำที่จะลงสู่ตู้นี่นะครับ จะลงสู่ตู้ก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นนะครับ เราสามารถใช้ตัวปั๊มเนี่ยให้ไปชิดตู้ได้นะครับ เราจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยออกมากขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ด้านบนครับ ด้านบนครับ ด้านบนเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะออกดีขึ้นนะครับ อ่า ด้านบนเนี่ยน้ำจะออกดีขึ้นนะครับ แล้วก็การทำงานนี่เห็นไหม ถึงแม้ งัดงัดก็ได้ อ่า การทำงานตรงนี้นะครับ ปลานะครับ แบบเนี้ยปลาก็จะไม่กระเด็นกระดอนเกินไปนะครับ มันจะมีที่ที่ให้มันว่ายนะครับ อ่า มีที่ที่ให้มันว่ายนะครับ อ่า แล้วส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆ ถ้านะครับ เราได้เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่จะต้องใช้เพิ่มนะครับ แบบเนี้ยมันจะยังขุ่นอยู่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะยังที่ไม่สามารถกรองได้นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับ นั่นก็คือ ใยกรองนั่นเองนะครับ ใยกรองไปใส่ตรงไหนนะครับ อ่า มาดูเลย เราก็จะใช้ใยกรองตัดให้เป็นแผ่นที่เราต้องการนะครับ ขนาดเท่านี้เลย เราก็จะใส่ลงไป อ้าว มาดูใกล้ๆครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับ แบบนี้ อ่า ให้อยู่ด้านด้านฝั่งนี้ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อจะแบบกรองน้ำ อ่า มันก็จะกรองน้ำได้นะครับ พวกสิ่งสกปรกนะครับ ที่เวียนอยู่ในตู้เนี่ย มันก็จะติดออกมานะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ เราอยากจะให้มีระบบกรองชีวภาพด้วยนะครับ เราก็จะใส่ นี่เลยหินภูเขาไฟนะครับ เราก็จะใส่วางลงไปนะครับ อ่า อ่า เราชักปลั๊กก่อนดีกว่านะครับ ปั๊บ เราก็จะหยิบอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หินภูเขาไฟเข้าไปเสริมนะครับ อ่า เราก็ใส่หินภูเขาไฟลงไปเลย อ่า มันจะได้น้อยนะครับ ในปริมาณนะครับ มันจะได้ไม่มากนะครับ อ่า ได้แค่นี้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป อ่า ใส่ให้ ถ้าได้เป็นก้อนเล็กๆจะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะได้ใส่ได้ปริมาณที่เยอะนะครับ อ่า เราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ชั้นที่สองด้วยแผ่นใยกรองนะครับ อ่า เราก็จะวางไป ทีนี้มันจะวางได้แค่แผ่นเดียวนะครับ อ่า เราก็จะใส่ใยกรองไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ข้อล็อกลงไปนะครับ อ่า เราก็เริ่มเปิดน้ำเหมือนเดิม อ้าว ทีนี้นะครับ อ่า น้ำมันก็จะวนเวียนเหมือนเดิมนะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้เลย โดยมี โดยมีอุปกรณ์นะครับ ด้านในนี้ก็จะมีหินภูเขาไฟนะครับ ที่มันจะเริ่มน้ำเนี่ย มันจะค่อยๆไหลช้าลงเห็นไหม อ่า ที่มันจะหล่อเลี้ยงหินนะครับ แล้วก็ใยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเสริมใยด้านหน้าหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อให้การกรองเนี่ยมันมีมากขึ้น เราก็อาจจะพับตรงนี้เพิ่มเข้าไป อ่า ปึ๊บ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือฝาของเรานั่นเอง เราก็จะปิดฝา ปั๊บ แล้วเราก็อาจจะหายางนะครับ มารัดไว้นะครับ ไม่ให้ฝากระดก อ้าว ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ อ้าว ถามว่าออกซิเจนมันเพียงพอไหมนะครับ เพียงพอต่อการที่แบบฟองออกเนี่ยมันออกเนี่ย มันก็จะได้นะปริมาณหนึ่งนะครับ ที่มันไม่มากนะครับ เราก็จะเสริมออกเข้าไปนะครับ โดยการที่แบบ อ่า เราอาจจะเพิ่มตัวปั๊มออกซิเจนอันเล็กมานะครับ อ่า ก็เสียบไปนะครับ อืม อ่า เราก็เสียบปั๊มออกซิเจนนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปในตู้แบบนี้เลย อ่า เราก็จะเสียบปั๊มออกซิเจนเข้าไปนะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะครับ ที่ลดความแรงของน้ำนะครับ ในการทำถ้าเพื่อนๆมีจุดตรงไหนที่สงสัยนะครับ เราก็สามารถพิมพ์นะครับ ส่งรูปมาเพิ่มเติมได้นะครับ ในการที่ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสามารถเลี้ยงปลาได้ปริมาณหนึ่งนะครับ เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ หรือปลาทองเพียงหนึ่งตัวนะครับ ก็สามารถ หนึ่งถึงสอง ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะเอาอยู่นะครับ ในการหมุนเวียนน้ำไม่ให้แบบน้ำเกิดความ อ่าเน่าเสียนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะช่วยได้ปริมาณหนึ่งเลยนะครับ